สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันส์นะครับ คลิปนี้ผมพา FC พาทุกคนนะครับมาอัปเดตเจ้า
ใหม่แล้ว
Ford
ยืนในตำแหน่ง
8210 ของพี่เล็ก Modify กันนะครับ ซึ่งจะเป็นเจ้า
ตรงนี้แหละ
Ford Turbo คู่คันนี้
เดี๋ยวพอมานั่งก็ปีนทาง
นะครับ และตอนนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับรถเจ้า Ford 8210 คันนี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้อยู่กับพี่เล็ก Modify เป็นที่เรียบร้อยครับเล็กสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเล็กโมดิฟายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
ครับ
พี่เล็กเราอัปเกรดเราเสริมของแต่งอะไรไปบ้างนะครับพี่
อ๋อมีล้อหน้าเนี่ยมาก่อนเดี๋ยวล้อหลังเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวตามมา
ตามมาทีหลังครับแล้วก็มี oil cooler แล้วก็ท่ออากาศแล้วก็มีเติมเป็นเครื่องเสียงนิดหน่อยครับ
ครับ ครับพี่ยางหน้าเนี่ย
ครับผม
up size เป็นขนาดใหญ่มากมาเลย
ใช่ครับใช่ครับ up size ขึ้นมา
คือมันเซอร์ไพรส์ผมมากนะพี่
ครับผม
ขอบเท่าไหร่28
ใช่ครับขอบ28 ครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
เบอร์ตามนี้เลยครับผม
เบอร์ตามข้างล่างเลยข้างล่างก็คือเบอร์
ครับ
600/65 R28
ใช่ครับ
ก็คือยางใหญ่มากนะครับ
ครับ
ถ้าเทียบกับ ล้อด้านหลังเนาะ
ครับ
ตัวคู่หลังก็จะสม่ำเสมอกันเลย
ถ้าเป็นเสมอก็เลยใช่ครับ
ถ้าเป็น FC หรือว่า FC คันนี้แหละ
ครับ
บางคนเขาก็จะพูดบอกว่าถ้าล้อมันเสมอกันก็สวย
ครับ ครับผม
แต่ว่าพี่เล็กยัง
อยากให้มันกว้างกว่า
อยากให้มันกว้างกว่า
ล้อหน้าใช่
จะเอากว้างกว่าไอของเดิมกี่นิ้ว
ครับ ประมาณมาอีกประมาณเกือบศอก
โอ้โห มาอีกประมาณเกือบศอกนึงศอกนึงก็คิดดูประมาณเกือบ
ครับ
40 เซนครับท่านผู้ชม
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู จุดไคลแม็กซ์ของเราครับ
ครับผมได้เลยครับ
ยังเป็นคอนเซปต์เดิม
คอนเซ็ปต์เดิมอยู่
อยู่เลย ก็คือเจ้าเทอร์โบ cat คู่นะครับ เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ครับ ขออนุญาตพี่เล็กนิดนึง
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
เทอร์โบ cat
ครับ
ของลูกเนี้ย
ครับ
ไม่ต้องบอกราคากันเลยเนาะเพราะว่า
ครับได้ครับ
น้องมาคลิปที่แล้วเนาะ
ครับ
รู้ราคาแล้วโอ้โหเข่าแทบทรุดเลยนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนใครที่อยากจะเอาไป เป็นแนวทางในการตกแต่งได้ไหมพี่
ได้ครับยินดีเลยครับทางเราให้คำปรึกษาให้เรียน
ให้คำปรึกษาแน่นอน แล้วก็พี่เล็กรับทำ เทอร์โบ รับซ่อมเทอร์โบ แล้วก็ขายเทอร์โบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ใครอยากได้เทอร์โบแมคโคร
ครับครับทุกรุ่นเรามี
ทุกรุ่นเลยใช่ไหม
เรามีหมดเลยเรามีหมดเลยครับรับซ่อมรับอะไรเงี้ยครับเรามีหมดเลย
อ๋อแล้วถ้าลูกค้าอยากจะสั่งพี่เล็กให้เบอร์โทรได้ไหม
ได้ครับยินดีเลยครับตามที่เฟซบุ๊กได้เลยครับ
อ๋อ ตามที่ Facebook
ครับ
อ๋อโอเคนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นFacebook ให้ด้านบนนะครับท่านผู้ชมโอเค เรามาต่อฝั่งนี้กันเลยนะครับ
ได้ครับ
ระบบของน้ำมัน คือใช้ได้ทุกตัว
ใช้ได้ทุกตัวครับเป็นเทอร์โบคู่ครับ ครับ
FC หลายท่านก็อาจจะงงว่ามันใช้งานได้จริงไหม
ครับ
อันนี้ผมบอกได้ตรงๆเลยใช้งานได้จริงๆมาไถ
ถ่ายได้ครับ
ได้
ครับถ่ายได้ใช้งานได้ตามปกติเลย
แต่ อ๋อใช้งานได้ตามปกติเลยแต่ว่าจะไม่มีใบมีดด้านหน้า
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของเราใช่ไหม
ไม่มีครับ คอนเซ็ปต์ของเราเพราะเราอยากจะให้มันเป็นทรงรถทรงอังกฤษของเขาอยู่
อ๋อ
เราเลยไม่อยากให้มันเป็นเดิมๆของเขา
ก็คือเป็นทรงอังกฤษทรงยุโรปโอ
ยุโรปของเขาอยู่
้
เราเลยยังไม่อยากเปลี่ยนแปลงเขา
อ๋อแล้วก็ที่เห็นหลักๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่พี่เล็กเสริมเติมแต่งขึ้นมาหน่อยนึงก็
ครับ
จะเป็นพวกระบบไฟนะครับ
ครับระบบไฟครับ
ระบบไฟใต้ท้องระบบไฟในห้องเครื่อง
ครับ
นะครับ พวกท่อไอดงไอดี
ครับ ครับ
นะครับงานเชื่อมของพี่เล็กงานสร้างเลยใช่ไหม
ครับเป็นงานสร้างครับ
งานสร้างเองทั้งหมดเลย
ให้ช่างแบงค์มาทำ ครับ
อ๋อให้ช่างแบงค์ทำ
ครับครับเป็นรุ่นน้อง
เป็นสแตนเลสนะครับโอ้โหสวยงามจริงๆนะครับมาถึงส่วนหัวเก๋งกันหน่อย
สแตนเลสครับ ครับผม ครับ
หัวเก๋ง บางคน
เชิญขึ้นได้เลย
บอกว่า
ครับ
ฟอร์ดรุ่นนี้ มันเป็นตู้แอร์หรือไม่ตู้แอร์พี่
ตู้แอร์มาตั้งแต่นอกมาเลย
ตั้งแต่นอกมาเลย
ตั้งแต่นำเข้ามาเลยครับมันเป็นแบบนี้มาเลย
อ๋อเป็นตู้แบบนี้เลย
ครับครับ
นะครับเดี๋ยวผมให้ชมภายในนะครับท่านผู้ชม
มันเป็นแบบนี้มาเลย ครับเชิญได้เลยครับ
ผมบอกเลยว่า
ครับ
ภายใน
ครับ
โคตรสุด
ครับเชิญเข้าไปดูได้เลย
นะครับ ดูเป็น VIP มีวัดบูทฟิลเกตพวกนี้ใช้งานได้หมดใช่ไหมพี่
ครับผม ทุกตัวครับทุกตัวครับใช้งานได้หมดทุกตัวเลยครับ
ใช้งาน ทุกตัวเลย
ทุกตัวครับ
จัดเลยทีเดียว
ตัวไหนที่ผมใส่หลอกๆไม่มีใช้งานได้หมดทุกตัว
โอ้
ครับ
ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับหลายท่านก็บอกว่า
ครับ
แต่งมาโชว์
ครับ
อันนี้ก็คือผมบอกตรงเลยมันวิ่งได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าผมเห็นมากับตัวแล้ว นะครับสิ่งที่เห็นหลักๆมาอีกนะครับก็จะเป็นบ่อ
ครับใช่ครับ
ติดกี่ตัวพี่เล็ก
ครับ 7 ตัวครับมีอันบนกับอันล่างมีชุดบนกับชุดล่าง
7 ตัว ชุดล่างชุดบน
ครับผมครับ
มาเมื่อก่อนนะจะเป็นบ่อ
ไม่มีแต่ชุดบนอย่างเดียว
อ๋อมีแต่ชุดบนอย่างเดียว
ใช่
ชุดล่างนี้ได้มาจากไหนเนี่ย
อันนี้สั่งเข้ามานั่นแหละครับ
สั่งเข้ามา
ครับสั่งเข้ามาก็เราก็มาให้ทีมช่างเราติดตั้งให้เอง
ครับ
ครับครับ
หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเนาะ
ครับครับ
เราใส่ทั้งบ่อติดทั้งไฟใต้ท้อง
ครับ ครับ
ติดทั้งเครื่องเสียงนะครับ
ครับ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ใช้กี่ลูก
อยู่ด้านหลังเลยครับเดี๋ยวลองไปดูได้เลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมแบตเตอรี่กันเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับเราค่อยๆชมกันไปนะ
ครับ
พี่เล็ก
ครับ
มี กระทะเปลี่ยนเป็นขอบ28 ยางเปลี่ยนใหม่
ครับ ครับ
เฉพาะคู่หน้า
ครับ
เหลือคู่หลังยังไม่อัปเกรด
เดี๋ยวน่าจะเร็วนี้เลยครับเร็วๆนี้เลยเร็วๆนี้เลยครับ
เร็วๆนี้เลย
ไม่ช้าแน่นอน
เดี๋ยวเราถัดไปดูฝั่ง
ครับ
ด้าน ขวารถนะครับ
ครับได้เลยครับ
มา ตามมาเลยครับตากล้องในส่วนฝั่งนี้ก็
ครับ
พวกนี้เขาเรียกท่ออะไรพี่
อันนี้มันเป็นท่อร่วมไอดี
ตัวนี้นะ
งานไม่เป็นงานสร้าง
มันเป็นงานสร้าง
ครับ
คือเราสร้างให้มันเป็นเหลี่ยมอย่างนี้เลย
ใช่ใช่จริงๆมันเป็นกลม ครับมันเป็นแบบกลมๆอะครับแล้วก็เอาไปรับกับท่อตัวนี้เรามองว่ามันไม่สวยเราก็เลยเอ๊ะทำยังไงให้มันดูแบบมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเราก็เลยเนี่ยเราก็แต่ปั้นงานสร้างตัวนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อครับผมแล้วก็มีถังลม
ครับ ไอ
นี้เก็บไว้ทำอะไร
อัน เอาไว้ ตาด่วนข้างบนครับ
อ๋อไตลมด่วน
ครับครับ
มีไตลมด่วนด้วย
มีสองใบครับ
อันนี้ถังอะไรพี่
อันนี้มันหายใจเขาหายใจเนี่ยเขาไอระบายเนี่ย
อ๋อท่อหายใจ
ฝาเครื่องขึ้นมา
นี่ครับแบตเตอรี่นะครับ
<laughs>
แบตเตอรี่จะมีอยู่ตรงข้างหน้า
ครับ
2ลูกก็คือจะใช้เป็น24โวลต์
12มันเป็นต่อพ่วงกันเฉยๆไม่ได้ขนาด
อ๋อ 12 แล้วก็ต่อพ่วง
ใช่ครับครับ
เพื่อ
12
ระบบไฟให้มันเสถียรขึ้น
ระบบไฟพวกหัวพวกอะไรเงี้ย ครับ
นะครับอ่ะโอเคท่านผู้ชมรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับถือว่าพี่เล็กนะครับพี่เล็กโมดิฟายเขาอัปเกรดไปเยอะมากทำให้ผมแบบ ตกใจนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วผมมาประมาณสัก 6-7 เดือนได้นะมั้ง
ครับใช่ครับใช่ครับประมาณ6-7 เดือนได้
6-7เดือนเกือบจะปีนึงนะครับ
เกือบปีไม่ได้เจอกัน
เกือบปีนึงไม่ได้เจอกันนี่เลยนะครับสติกเกอร์
ครับ ครับ นี่เลยฮะ
ก็มีหลายช่องนะครับ
ครับครับ
เยอะแยะมากมายนะครับล่าสุดก็จะเป็นพี่โอมแทรคเตอร์มานะ
พี่โอมมา
โอ้
ครับ
สุดจริงๆนะครับของตกแต่งอะไรนะครับผมบอกได้เลยว่าราคาไม่ใช่เล่นๆแน่นอนนะครับเพราะว่าผมไม่อยากบอกราคาเพราะอะไรเดี๋ยวทุกคนจะบอกเฮ้ยมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอแต่ที่จริงแล้วอยากให้รู้ราคาต้องทักถามมาพี่เล็กหรือว่าลองโทรสอบถามมาแช
ครับ ครับ
ทได้เลยนะ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
ประมาณนั้น
เรา เรายินดีให้คำปรึกษาอยู่แล้ว
นะครับ เดี๋ยวพี่เล็ก
ครับ
มีจุดไคลแม็กซ์อีกหนึ่งจุดที่พี่เล็กบอกว่าเครื่องเสียงทำเสร็จแล้ว
ครับ ครับ อ๋อเนี่ยเชิญด้านหลังเลยครับเนี่ยครับ
เชิญด้านหลัง
ครับ
มาดูด้านหลังครับท่านผู้ชม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ไหนก็ได้ครับมุมไหนได้ทุกมุมเอาเลยครับ
อ่ะพี่เล็ก
ครับ
คืออันนี้เสร็จหมดแล้ว
ครับครับเสร็จหมดแล้วครับ
พร้อมฟัง
พร้อมฟังครับพร้อมฟัง
โอ้โหนี่เสียงกลางใช่ไหม
พร้อมฟัง นี่เสียงกลางทั้งหมดใช้งานทุกตัวครับผม
ใช้งานทุกตัวโอ้โหประมาณ12
ครับ
ดอก
ใช่ครับ
12 ดอก
ครับเสียงกลาง
ดัง ก็คือมาเลยนะ
<laughs> ก็พอฟังได้
แหลมก็ประมาณ8นะครับแหลม8แล้วก็มีไอ้นี่ตู้ยกได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม อันนี้มันเราติดปลายเลยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันหล่นกลัวแบบถ้าเราครับถ้าเราเอาแบบถอดออกก็ไม่รู้จะไปวางตรงไหนเราก็เลยติดมันไปเลย
อ๋อ หัวหล่น อ๋อแล้วดอกเบสใช้ดอกอะไรพี่ไอใช้ดอกขนาดเท่าไหร่
ทีเดียวก็เลย 18 นิ้ว
18 นิ้วเลย
ครับ 18 นิ้วครับ
โอ้โหทุกคนดอกเบส 18 นิ้ว
ครับเป็นไว้คู่ ครับ
นะครับผมอยากจะเทสให้ท่านผู้ชมได้ชมแต่ว่า เนื่องจากสภาพแวดล้อมเนาะ
ครับผม
มันยังไม่เอื้อมหน่วยเท่าไหร่
ครับครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูคลิปก่อนๆของผมได้เพราะว่า
รอ ตอนล้อเสร็จก็ได้นะครับ
รอฟังตอน
ล้อเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลองแบงนอกกัน
ล้อเสร็จก็ได้ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน
แบงนอกกันไปลอง
นะครับเราไปโชว์ความสวยความหล่อกันเพราะว่าตอนนี้เรามาชม
ครับ
บรรยากาศที่พี่เล็กกำลัง
ครับ
ซ่อมแซมหรือว่า ปรับแต่งหรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมนิดๆหน่อยนะครับแต่ถามว่านิดๆหน่อยๆของผมนะถือว่ามันใช้งบเยอะอยู่นะพี่
ครับก็เราชอบสายนี้เนาะเราก็ค่อยๆ แต่งเติมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเราชอบสายนี้
อ๋อ
ครับ
เราเป็นแบบทั้งสายสายแรงด้วย แล้วก็สาย entertain ด้วย
ครับได้ครับครับ
สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเค
ครับ
เรามาถึงจุดสุดท้าย เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์
ครับ
นะครับ เดี๋ยวรบกวนพี่เล็กนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ได้ไหม
ครับครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
อยากจะฟัง เดี๋ยว FC จะหาว่าผมอวย
อ่า
ว่า
ได้ครับ
มันใช้งานได้จริงแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้พี่เล็ก
ครับ อ่า
สตาร์ทเครื่องแล้วก็เอาสักรอบตัดหนึ่งรอบได้ไหมหรือว่ามันจะเสียงดังไปไหม
อืม ได้ครับได้ ก็ได้ครับได้ไม่มีปัญหาครับครับได้ครับ
ได้อยู่นะ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเรียนเชิญพี่เล็กเลยครับ
ครับโอเคได้ครับ
โอ้พี่เล็ก
ครับผม
เสียงเมื่อกี้นะครับเสียงเทอร์โบโอ้โหโคตรหวานเลยหวานเจี๊ยบเลยนะครับเสียงดีมากนะครับแต่ถามบอกว่าหลายคนบอกว่าทำไมไม่เอารอบตัด
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ ครับ
ผมบอกเลยว่าพื้นที่นะครับ มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่มันไม่
อ่ามันไม่เกือบรวยเท่าไหร่
เอื้ออำนวยแล้ว
อ่า
แต่ถือว่าโอ้โหสุดจัดเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเรามีทีเด็ดให้ชมก็คือจะเป็นเครื่องเสียงนะครับระบบเสียงนะพี่เล็กจัดให้ผมนะครับ
ได้ครับได้ ครับ ได้นะครับได้
เพราะว่า ตอนแรกผมว่าจะไม่เอาเสียงเนาะเครื่องเสียงเพราะว่ากลัว
อ่า
สภาพแวดล้อม
ลิขสิทธิ์อ่าใช่อาจจะดังไม่มากเท่าไหร่แต่พอได้อ่า
แล้วก็ลิขสิทธิ์ด้วย ได้เดี๋ยวพี่เล็กจัดให้นะครับตอนท้ายคลิปนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักของเราก็คือพี่เล็กโมดิฟาย
ครับ ครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
นะครับที่
ครับ
เสียสละเวลาอันมีค่า
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
นะครับ มาให้ข้อมูลกับช่องโอลีฟท์ สายมัน
ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กจริงๆนะครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโอลีฟท์
ครับยินดีครับ
สายมันให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้านพี่เล็กโมดิฟายไว้ด้วยนะครับจำหน่ายเทอร์โบ
ครับ
ติดตั้งเทอร์โบ
ครับครับครับ
ออกนอกสถานที่ด้วยใช่ไหม
อ่าครับทุกที่ครับทุกที่ไปหมด
อ๋อ ไปหมดทุกที่นะครับแล้วเจอกันนะครับอีกคลิปหน้านะครับเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆเลย
ครับ
สำหรับเจ้า ฟอร์ด 8210 คันนี้หลายท่านหลายช่องก็ติดต่อมาแต่ว่าช่วงนี้
อ่า
มันยังไม่พร้อมเนาะ
ใช่ครับใช่ครับบางทีมันไม่พร้อมไม่อะไร
ครับผมพูด เรื่องตรงเลยว่าอันเนี้ยพี่เล็กก็ไม่ให้ผมมานะแต่ว่าผมบอกพี่เล็กขอหน่อยขอหน่อยมาให้ได้
ครับ
ต้องมาให้ได้นะเพราะว่าเราก็อยู่ไม่ไกลกันเนาะ
ครับยินดีครับ
อ่ะ โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอบคุณพี่เล็กอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ